กราบสวัสดีพี่น้อง พบกับช่องไชยาบ้านนาขาม ตอนนี้กะ
ไม้เพาะ
อยู่ป่าเห็ดพี่น้องเอ้ยฮอดแล้ว มาหาเห็ดเพาะพี่น้อง
หาเบิ่งได้หม่องละดอกสองดอก
มากับตาไซแล้วก็น้องสาวแล้วก็หลาน มาโคกโพนงามนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็เวลา ตีห้ากว่าๆพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่าสิได้เห็ดบ่มื้อนี้ คนก็หลายหลายมื้อนี้นะ
คนสิบ่หลายกว่าเฮ็ดบ่
อืม คนหลายกว่าเห็ด เขาเจ้ามาตั้งแต่วานนี้พี่น้อง หลานนั่นมาตั้งแต่วานนี้ กลับเมื่อฮอดบ้าน ทุ่ม ทุ่มกว่า ฝนตกเช้าแล้วเขามาเลย ก็ได้เห็ด เข้าไปสั่งเบิ่งได้เห็ดเจ็ดขีดเนาะ
อืมจักขี้
ได้อยู่ได้เขาเจ้านะ
เฮาสิได้บ่
เดี๋ยวมารอลุ้นเบิ่งมื้อนี้พี่น้อง
มันก็จะเอาเบิดแล้วบ่
เห็นเห็ดพอพอดอกแล้วไซ
ได้สี่ห้าดอก
<laughs>
ได้สี่ห้าดอก
มาเล็มเขาเจ้ามาเล็มพี่น้อง มาเล็ม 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 เบิ่งคนทางหน้าพุคนหลายมื้อนี้พี่น้อง สิได้พอแกงบ่บุฟ้าก็ยังมืดอยู่บ่แม่นฝนสิตกอีกบ่ มาลุ้นนำกันว่าจะได้เห็ดไหม
บ่มีจักดอก
ตาไซลงทุนขนาดพี่น้อง ออกจากตลาดตั้งแต่ตี ตีสี่เพื่อมาหาเห็ด <laughs>
เห็นอยู่
เห็นแล้ว
เห็นอยู่สองสามดอกหายากก็หาเงินนะเฮ็ดอะไรหาเงินนี่ง่ายกว่าอยู่ดอก
ได้กวาดได้ขวัดได้เขี่ยอยู่ติ
เออ เออนี่นี่เห็นอยู่เห็นอยู่
อันเดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยว
แต่ใส่เราเห็นอยู่พี่น้อง
โอ้ละดอกละไหนนี่ ละดอกมันเพาะกัน
เด็กขาวๆนะ
อืมขาวๆนะ
อืม นี่ไงเห็ดเพาะพี่น้อง
<laughs> อ่อนๆ จะหาออก ออกใหม่เนาะ เมื่อวานก็ซื้อไปส่งเพิ่น บ่ได้มาหาว่าน นี่ดินี่ดิ
นี่พี่น้องที่ได้เห็ดเพาะนี่พี่น้อง นี่ไงเห็ดเพาะ
เพาะแล้วมัน
อ้าวแต่ไส้คือหมานแถมมือนี้พี่น้อง ได้สามดอกมองนี้
สามดอกเรียงกันเลย
เอาเคลียร์เคลียร์เคลียร์
เขี่ยหาเห็ด
มองใดที่เขาเจ้าอัน
ยังบ่เอาเนาะ
ผ่านไปเนาะ
ใบตองปิด
อืม
ต้องเคลียร์ใบตองออกเลยจังสิเห็น แต่บ่เคลียร์ออกบ่เห็นเขาเจ้าหาเบิดแล้วตัวมันแปลน
กะ มันจะสิเห็นเพราะว่า มันก็ออกลายอยู่ดอกแต่ว่า อันเนาะ
คนหลายกว่าเขามาคนยามหาเบิดมื้อเนาะ
คนหลาย เขาเจ้าหาตลอด
ก้านก็ก้าน
เขาเจ้ามาก้านกับเมื่อหลายเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยเขาเจ้ามาก้านนะ
อืมเอามาเล่มเอา
เข้ามาน่ะเขาเจ้า
สิบ่พอได้แกงบ่
หลังเมื่อเบิดแล้วหาเลาะไปเรื่อยๆ
หาคนหาเที่ยว ดีดอกนี่
เอา เห็นอีกแล้วโอ้ยแต่ใส่มานอยู่เด้อนี่เด้อ แต่ใส่ละมานอยู่เด้อ
นี่ดิ เห็ดเพาะเห็ดเพาะหนัง
พ่อค้าขายผักกับ หาเห็ดมานอยู่เด้อพี่น้อง
เห็นอยู่ มันสิออกหลายอยู่ดอกมันคนหาหลายแล้วเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องติดตามเบิ่งไปน้ำกันเด้อว่าสิมานอยู่บ่ นี่พี่น้องเห็นแล้วเห็ดนี่สองดอก สองดอกสองดอกสองดอก นี่พี่น้องนี่ มันลงเรือจากที่เขาเจ้าบ่เห็น หอยนี่พี่น้องหอยดงแซ่บได้พี่น้องหอยเนี่ยหอยนี่นี่หอยดงเนี่ย หอยดงหอยดง พี่น้องนี่ได้เห็ดเพาะเนี่ยจะหาเจอพี่น้องเอ้ยย่างจนย่างจนเมื่อยก็บ่พอเห็ดพอดอกนี่พี่น้องไงนี่นี่ขาวๆนี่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 เขี่ยเบิ่งก็เด้อเพื่อลงเรือนี่นี่พี่น้องเนี่ยนี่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 ดอกน้อยขาวๆอยู่นี่นี่นี่พี่น้องนี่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 ขาวๆอยู่นี่ดอกอ่อนอยู่ได้นี่ใส่ดอกนี่ฮะดอกอ่อนอยู่ได้นี่ใส่นี่นี่อ่ามันมันมันหกนะเขาเจ้าก็เลยไอ้นั่นนี่มันเพิ่มออกอยู่แล้วนี่นี่ดอกอ่อนนี่พี่น้องนี่นี่นี่พี่น้องนี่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 ดอกนี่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 อืมตอนที่มันหกเจ้าก็ได้ข่าวได้สี่ห้าดอกดอกนี่คนเต็มคนทั่วไปเลยพี่น้องจักสิไปทางใดจักสิพากันไปโคกใดโตป่าใดโตพี่น้องเด้นี่สองดอกซ้ายเห็นสองดอกเลยซ้ายย่างจนเมื่อยพี่น้องเอ้ยเพื่อสิเห็นแต่ละดอกเพื่อสิเห็นแต่ละดอกเนาะนี่พี่น้อง ตอนนี้ก็ฝนตกพี่น้อง ฝนตกอยู่กลางป่าเนี่ย ยุงก็หลายหลายโอ้ยเนาะเออ ท่านะก็ยังบดย่านอยู่ ท่ายากันยุงก็ยังบ่ย่านอยู่ เขี่ยก็เลยพี่น้องเด้อ ลายตาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ลายตาจักหน่อย ถ้ามาวานนี่คือสิขักเนาะไซ มันสิขาวอยู่นะ เด็กคาวาลี่หรอวะนะ เลีย เลีย เห็นอยู่บ่ ใส่เป็นยังไง
หืม
เป็นยังไง
บ่เห็นเห็ด เอาไปเบิด
ย่างมาจนเมื่อยพี่น้องเบิ่ง
เอาไปเบิดแล้ว
ขาลากขาลาก ออกมาแล้ว ออกมาหารถแล้ว
บ่มีเห็ดดอกพี่น้องเขาเจ้าฝนตกว่านนี่เขาเจ้าไปเบิดแล้ว
เขาเจ้ามาเอาแล้ววานนี่เนาะ
มาเล่มเขาเจ้าก็ได้ก็เล่มมาละ
แบบว่าฝนตกผัดตกช่วงวัง
นี่มึงเด้อ
สี่โมงนี่นะพี่น้อง ฝนตกวังสี่โมงแรงวันนี้ผัด
เจ้ามาเอาไปคนละโลสองโล
ก็เจ้ากัดมาเนาะเพราะว่าช่วงยามนี้มันนานค่ำ ยามนี้นะนานค่ำนานมืด
มาเล่มเอาก็ได้สองคนได้แกงนึง
ได้อยู่ดอกแกงหนึ่งพี่น้อง ออกมาแล้ว เมื่อย ย่างจนขาลากยังไม่เห็นเห็ด ย่างพอแห้งจะเห็นดอกหนึ่ง
เจ้ามาเอาไปแล้วคนละโลสองโล
เฮาเห็นแต่ตอนแรกๆเนาะไซ ตอนเข้าป่าที่แรกนะเห็นอยู่พี่น้องเสื้อละดอกเสื้อละอันนั้น
คนทั่วแล้วก็บ่เห็นแล้ว
อืม
คนมามาก
บัดนี้ช่วงนี้เขาเจ้า คนทั่วแล้วก็บ่เห็นบัดนี้คนย่างทั่วแล้ว ออกมาหารถแล้วพี่น้องเอ้ย ออกมารอหลานกับ น้องสาว ออกมารอเจลี กับสาวกิฟก่อน รอบ
คุณกับเมื่อล่ะบ่ค่อยได้ดอก
อืมเขาเจ้าก็เริ่มเมื่อเลยพี่น้อง ไผก็ว่าบ่เห็นเห็ด ไผก็ว่าไม่เห็นเห็ด รอเบิ่งเขาเจ้ามาแต่ผู้แหละพี่น้อง
ไปอะไรกันยังการอยู่เด้อเห็ดแกงอยู่บ่
<laughs>
ไปได้เมื่อเด้อ
สิเมื่อคือกันละบ่เห็นเห็ด บ่เห็นเห็ดเลย ใส่ใส่เอามาดูเบิ่งสิ มาเบิ่งดูได้หลายปานใด
ได้ดอกสองขีด
โอ้ยมันก็พอสองขีดเลยเนาะ
ดี
เออ
พ่อก็สิได้แกงเทื่อนึงอยู่แล้ววะ
สำนีมันสิพอสองขีด ได้กำหนึ่ง
อืม
ของตาไส้ได้กำหนึ่ง ลาอุตส่าห์
ตาบ่ดีเฒ่าแล้ว
<laughs> ลาอุตส่าห์ออกมาจาก
มันมีเห็ด
อ่าตลาดพี่น้องเพื่อมาหาเห็ด
ตีสี่บ่ออกมาก็ได้ คิดว่าสิขาวกระจะอยู่บ่ขาว
โอ้ยขอเจ้าเอาไปเบิดแล้วเนาะเขามาเอาแต่ว่านนี่
อืม
เฮาหันมาทีหลัง
รอบหน้า
เฮามาเล็ม
อุตส่าห์ลงทุนออกมา
เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย มาถ่ามาถ่าเขาอยู่รถบัดนี้ มานั่งถ่าเขาอยู่รถเพราะว่าบ่เห็นแล้ว
ได้พอแกงสองคน
ข้านเลาะได้เหี่ยวแกงหนึ่งเนาะสองคน
พ่อกินเห็ดเพาะ
เบิ่งแต่บรรยากาศส้มป่าแหละพี่น้อง มาย่างส้มป่า บ่ได้เฮ็ดก็มาย่างออกกำลังกายจักหน่อย
เป็นบรรยากาศ
แต่ใส่ว่าเปลี่ยนบรรยากาศจากการขายผัก เนาะใส่
อืม เมื่อสิไปหน้าต่อ
แต่ก็ยังเขานั่งนักใส่
น้ำบ่หอยบ่
พี่น้องเบิ่งก็ยังนัก นักสม <laughs> สมอันนี้สมอันขนมโมงเอาไปไปใส่น้ำ
ส่งกูถึงมือบ่
อืม มึงดู เด้พี่น้อง ผลงาน ได้ซ้ำนี่ล่ะ
สอง สองคนในแกง
สองคนได้อยู่ดอกแกงหนึ่ง
มันก็ซื้อซื้อกับเพิ่นหลายร้อยอยู่
โลละหกร้อยเนาะเขาเจ้าขายเนาะ
ซื้อกับเพิ่นร้อยสองร้อย
ได้มาย่างพร้อมได้มาเล่นกลางป่า
สองร้อยสามร้อย
พี่น้องได้ยินบ่เสียงอันนี้ แมงหยังไซ
จักจั่นห้อง
ฮะมันบ่แม่นจักจั่นแล้วเนาะ
แมงอี
จักแมงหยัง
เห็นอยู่ว่ากิบทั้งคน
เขาสิลงไปพุ่นละ
อืม ที่กันแหลมทัวแล้วทัวแล้ว
อืมมันทั่วแล้ว
ชมบรรยากาศในป่า ในดงในภู
มาย่างเดินป่าพี่น้องเอ้ยมา จนขาลอย ถ้าเขาจักหน่อยเดี๋ยวเขาก็ออกมา พี่น้องตอนนี้ก็หลานกับ น้องสาวก็มาฮอดแล้ว ได้อยู่บ่สาวกิฟ <laughs> กิฟเบิ่งดู โอ้ได้หลายอยู่เด้อนี่พี่น้องเบิ่งดูนี่ สามคอยกับตาไส้สองคนร่วมกันพวกนี้นี่โอ้ยตาดีเว้ยสาวกิฟคือตาดีแท้เนาะ เบิ่งของเจลีเนาะ ใส่เบิ่ง โอ้ยได้หลายอยู่เด้อเขาได้หลายอยู่เด้อพี่น้องพวกอ๋อมีแต่ดอกใหญ่ๆโอ้ยหมาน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 
ได้มาตื่มมาตื่มโคกนี่แหละ ตอนได้
ตาใส่กับยายาผัดพอได้ พอได้แกงน้อยเลยพี่น้องสองคน <laughs> สิเมื่อแล้วบัดนี้ก็ได้ จะกลับแล้ว
ได้สองกำนั่นแหละ
อืม
สองกำ
ได้ได้หลายเติบอยู่
อันนั้นใหญ่มิดใหญ่ตัว ลง
สาวของตูกับของพ่อเขมรวมกันเฮ้ย ตาบดีพี่น้องเอ้ย
กลับบ้านกันบัด
กลับบ้านได้บัดนี้พี่น้อง
บ้านกลับบ้าน
กลับแล้วบัดนี้สำหรับคลิปนี้กะ
กลางคืนฉันเลยมันก็สิได้อยู่ดอก
สำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามช่องไชยา บ้านนาขามเด้อจ้าสวัสดีจ้า